สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุก ให้ได้รับชม กันนะครับผม รถคันนี้เป็น Hino FC9J Dominator 175 แรงม้านะครับ เป็นตู้เย็นนะครับ พร้อมเครื่องทำความเย็นยาว5เมตร50นะครับ ตู้เย็นเป็นตู้ที่ต่อจากอู่เบิ้มกันช่างนะครับฉะเชิงเทรานะครับผม รถสวยๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมสภาพภายใน ตู้เย็นของ รถคันนี้กันนะครับผม สภาพภายในตู้เย็นนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เดินเรียบๆนะครับสวยๆนะครับ รถเดิมๆนะครับกาวเดิมนะครับจากอู่นะครับ เลข FC นะครับผม NNK นะครับ FC9JJLF นะครับผมรถยาว5เมตร60เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาชมสภาพภายในกันนะครับผม สำหรับภายในนะครับอุปกรณ์โดยรวมแล้วครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผม รถรุ่นนี้นะครับมีระบบเบรกทิฟฟี่นะครับมีพวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับผม อันนี้เป็น ชุดเครื่องเปิดและปิด ความเย็นนะครับผมหรือชุดควบคุมแอร์นะครับอุณหภูมิแอร์นะครับ รถคันนี้นะครับจดทะเบียนวันที่1ธันวาคม 2559 นะครับผม ครับผม ก็สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถ Hino FC 175 แรงม้าตู้เย็นอู่เบิ้มนะครับพร้อมเครื่องทำความเย็นไว้ใช้งานนะครับ ทางเต็นท์เราเปิดราคาไว้ที่ 1,190,000 บาทนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089 นะครับ 9192600 นะครับผมทางเต็นท์เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ซื้อรถกับทางเต็นท์ JJ Auto Car นะครับผมทางเต็นท์เรามีบริการ ป้ายเหลืองไว้ให้เข้าร่วมฟรีทุกๆท่านนะครับผม สำหรับช่องทางการติดตามรถบรรทุกมือสองของทางเต็นท์เราก็จะมี 2 ช่องทางด้วยกันนะครับผมช่องทางแรกจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ชื่อช่อง JJ Auto Car 2 นะครับผม อีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะครับ ชื่อ JJ Auto Car นะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเต็นท์ JJ Auto Car ด้วยนะครับผม รถบรรทุกเกรด A นะครับ ต้องเต็นท์ JJ Auto Car สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ